เป็นแบบนั้น แต่ในโลกที่ผมอาศัยอยู่นั้น ดันมีโรคแปลกประหลาดอยู่ชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างเหนือธรรมชาติ และเราก็เรียกโรคนี้ว่าโรคหูดับ ใช่ครับ ผมเองก็เป็นโรคหูดับ เพราะคนที่เป็นโรคนี้จะเหมือนถูกตัดขาดออกจากทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก และไม่ได้ยินเสียงอะไรในทุกๆครั้งที่ฝนตก ใช้ชีวิตอยู่กับความเหงา มาเท่าไร ต้องนั่งกอดความว่างเปล่า อยู่คนเดียวแบบนี้ทุกคืน ฝนก็ยังใจร้ายยิ่งเท ลงมา เหมือนจะฆ่ากันให้ตาย ให้ฉันขาดใจไปช้าๆ
จนได้พบเธอเพียงครั้งแรกที่ได้สบตา ฉันรู้ทันทีว่า เธอคือคนคนนั้น คนที่ฉันเฝ้ารอคนที่จะมาคู่กัน คนที่ใจตรงกัน คนคนนั้นเป็นเธอใช่ไหม แค่เธอลองใช้ หัวใจ ฟังใจ ฉันดูแค่ยอมให้ฉัน ใช้ใจ บอกเธอ ให้รู้ ว่ามันมีแค่เธอพูดแต่ฉันรักเธอและมันเป็นของเธอคนกัน อยากให้คนคนนั้นเป็นเธอได้ไหม
แค่เธอลองใช้ หัวใจ ฟังใจ ฉันดูแค่ยอมให้ฉัน ใช้ใจ บอกเธอให้รู้ ว่ามันมีแค่เธอพูดแค่ฉันรักเธอ และมันเป็นของเธอคนเดียวยังรอให
เธอมาฟังใจฉัน 'Cause you are my destiny. ต่อไปนี้ฉันอยากจะอยู่ตรงนี้ข้างเธอ แบบนี้รู้สึกแบบนี้มันแปลว่ารักใช่ไหม เป็นแค่ฉันคนเดียวหรือเปล่าที่นอนไม่หลับเอาแต่คิดเรื่องเราทั้งคืน อยากรู้เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า ว่าฉันนั้นคิดถึงเธอจนแทบจะรับไม่ไหว คืนนี้ฉันนอนไม่ค่อยหลับเลยไม่รู้เลยว่าจะอยู่ที่ไหน จะมองฟ้าจนดาวก็ยังร้อนใจเหมือนเท่าไรยังคิดถึงเธอกัน เอาแต่คิดเรื่องเธอคนเดียวทั้งคืนไม่หลับไม่นอน อาการแบบนี้รู้สึกแบบนี้มันแปลว่ารักใช่ไหม เป็นแค่ฉันคนเดียวหรือเปล่าที่นอนไม่หลับเพราะเอาแต่คิดเรื่องเราทั้งคืน อยากรู้เธอนอนไม่หลับเหมือนกันไหมฉันคิดถึงเธอจนแทบจะรับไม่ไหว
ได้ไหมได้ไหม ทุกคน อ่าฉันมีเก้าอี้นี่ได้แล้วค่ะ อ่ะ
น้องผมยังมือ
อ่ะ
อะไร
สั่นอยู่เลย
เนาะแล้วคุณมีอะไรจะช่วยให้น้องคุณที่มือสั่นอยู่
ก็ผมก็สั่นเหมือนกัน
อ๋อต่างคนต่างสั่นงั้นก็คว้ามือกันเอาไว้ค่ะจะได้แบบว่าสั่นไปพร้อมๆกัน
เออ ใช่ไหมฮะอ่ะทั้งสองเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เพลงแรกเมื่อสักครู่เนี่ยเสียงเปียโนก็มาเปียโนว่ะเปียโนก็
เปียโน พี่พีเล่นเปียโนเอง
ถูกต้องมาจากน้องพีเลยค่ะ
ส่วนไตเติ้ลก็ร้องเพลงเอง
ค่ะ
ร้องคู่กับพี่บอย
ใช
ใช
อ่
่
่
าเพลงเมื่อสักครู่นี้อยากให้ทั้งพีและไตเติ้ลเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
ครับก็เพลงเมื่อสักครู่นะครับชื่อเพลงว่าฟังใจนะครับก็
ค่ะ
ถูกแต่งโดยพี่บอยสมภพเหมือนกัน
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้พี่บอยมาร่วมร้องด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่บอยด้วยค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือ พี่บอยอยู่ตรงตรงไหนแล้ว
หลังเวทีแล้วลูก
ครับผม
ค่ะไตเติ้ลล่ะลูก
ครับก็เพลงเพลงฟังใจเหมือนกันครับก็จะมีเนื้อเพลงที่ค่อนข้างโรแมนติกนิดนึงอบอุ่นอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่า
ค่ะ
มันก็ อ่าดี
ตรงธีมซีรีส์เราไหมตรงธีมไหมเออ
เออมันเข้ากับเรื่องราวของเราไหม
อะไรนะคะ
มันเข้ากับเรื่องราวในซีรีส์ของเราไหมลูก
เข้าด้วยครับเพราะว่าจริงๆมันเพลงนี้มันถ่ายทอดของเรื่องราวชีวิตของแสงใต้ด้วยครับ
อ่า
คือแสงใต้เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
อืม
introvert อย่างนี้ใช่ไหมครับก็แทนที่จะเราจะฟังกันอะไรอย่างเงี้ยเรามาฟังใจกันดีกว่า
ค่ะ เออใช้ใจใช้หัวใจฟัง
อ่า อื มนั่นก็คือเพลงฟังใจจากพีและไตเติ้ล
ส่วนอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงสนุกสนุก
เออ ใช
ที่เสือและคอปเตอร์ร้องแล้วก็ทำการแสดงให้เราดูเมื่อสักครู่นี้
่
อยากให้ทั้งคู่เล่าให้ฟังหน่อยว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยเนื้อหาอะไรยังไงเกี่ยวข้องกับเรื่องราวหรือว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนมากน้อยแค่ไหนในเรื่องคะ
เออ ค่ะ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็เพลงนี้เป็นเพลงที่พี่บอยเป็นคนแต่งให้เราเหมือนกัน แล้วก็เป็นเพลงเนี้ยด้วยความ
ชื่อเพลงว่า
หลับไม่ไหว
หลับไม่ไหว
ใช่ครับผม
เออ
หลับไม่ไหวเพลงเพลงสองคอปเตอร์เป็นไงบ้างเมื่อกี้เต้นเห็นบอกว่าตื่นเต้นมากลูก
หลับไม่ไหว
สุดๆสั่นสั่นเลย
มือยังสั่นอยู่เลยเนี่ยมือยังสั่นอยู่เลย
เออเพราะจริงๆคุณเฟิร์นรู้ไหมว่าสามคนเนี่ยเขามีผลงานมาก่อนเขาเคยผ่านการแสดงมาแล้วแต่คอปเตอร์เนี่ยเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกเลย
อ๋อคือทั้งพี่พีทั้งพี่ไตเติ้ลแล้วก็พี่เสือเนี่ยเขามีผลงานกันมาแล้วแต่คอปเตอร์นี่คือน้องใหม่
ใช
งั้นข่อเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้น้องใหม่คอปเตอร์หน่อยได้ไหมคะ
เออ อ่ะคุยเรื่องเพลงไปแล้วเอางี้ดีกว่าหลายคนในที่นี้คงอยากรู้แล้วว่านักแสดงทั้งสี่คนของเราเนี่ยรับบทอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับพูดว่าเขาเล่นเป็นใครในเรื่องนี้
อ่า
อ่ะเริ่มที่พี่พีเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพีพีรวิทย์นะครับ รับบทเป็นพัทครับผม
อ่าคุณพัฒนั่นเองอ่ะ
สวัสดีครับไตเติ้ลธนทรครับรับบทแสงใต้ครับ
แสงใต้
แสงใต
เสือครับรับบทเป็นแสงเทียนครับ
อ่าแสงเทียนแสงใต้แสงเทียน
แสง อยากรู้สามารถรู้ได้ไหมว่าเขามีความสัมพันธ์อะไรกันได้ไหมแสงใต้กับแสงเทียนเนี่ย
แสงใต้แสงเทียนเป็นอะไรกันเออ
เป็นพี่น้องกันครับ
เป็นพี่น้องกั
พี่น้องอ่า
น เออ
พี่คอปล่ะพี่คอปล่ะ
ก็คอปเตอร์นะครับ รับบทลมฝนครับ
ลมฝน
ลมฝนแสงใต้แสงเทียนลมฝนแล้วก็คุณพัดอยู่ฝั่งนี้เออ
ถูกต้อง อยากให้ทั้งสี่คนเนี่ยเล่าถึงมุมมองของตัวเองหน่อยสำหรับความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้ LaPluietheseries เริ่มจากพี่พีก่อนดีกว่า
ครับก็ลาปุยนะครับเป็นซีรีส์เป็น verse เรื่องแรกนะครับที่ที่ถูกนำมาสร้างเป็นซีรีส์วายนะครับเป็นเรื่องแรกของ
ค่ะ
ใช่
ประเทศไทยเลยยังไงก็เชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับเป็นซีรีส์อบอุ่น feel good นะครับผมก็อยากให้ฝากติดตามชมกันเยอะๆนะครับ
โอ
นี้
ยอ้อนขนาดนี้แล้วไม่ชมไม่ได้แล้วนะ
่ ดูไหมคะพระเอกอ้อนขนาดนี้ดูไหมคะเออ
ดูไหมคะ เออเออเออชีวินเอาใหญ่เลยชีวินน่ะเออ
อ่ะพี่เติ้ลพี่เติ้ล
ครับจริงๆก็อยากเสริมพี่พีนิดหน่อยในเรื่องที่ว่า
ค่ะ
นอกจากคนดูแล้วภาพเรื่องเรายังสวยด้วยครับอ่า
อืม
พอภาพเราสวยเนี่ยผู้กำกับเนี่ยเขาจะดีไซน์แบบแต่ละซีนเนี่ยจะไม่เหมือนซีรีส์ทั่วๆไปที่เราเห็นในไทยแน่นอน
ค่ะ
จะมีอะไรที่พิเศษอย่างนั้นอยากให้ทุกคนรอติดตามครับกิมมิคบางอย่าง
เออ
อืมต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
นี่ นี่ความพิเศษยังไม่หมดค่ะเสือมีความพิเศษอะไรบ้าง
ก็ของเสือน่าจะเป็นแนะนำเรื่อง location ที่เราไปถ่ายกัน
เออแอบบอกหน่อยได้ไหมว่าแบบที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ โหมีหลายที่เลยต่างจังหวัดน่าจะประมาณ
สองสามที่
ลพบุรีปราจีน
เฮ้ยจะได้เหรอไม่ได้
จำไม่
ก็ได้ตับเลยอ่ะมีก็มีมีมีแบบมีที่แบบสวยๆมีเขามีดอยอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
มีครับมีไปเชียงใหม่กันก็คือยกกองกันไปเลย
อ่า ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีมี location ที่สวยๆก็คือแบบมหาลัยของพวกเรา
อ่า
สุด
ไปถ่ายทำกันที่ไหนคะมหาลัยของเรา
ก็ไม่อยาก spoil ว่าเป็นแบบโรงเรียนของพี่นัทเองครับผม
อ้า ว
ใช่
ฉันจะรีบมีลูกแล้วเอาลูกไปเรียนโรงเรียนพี่นัท
ได้ครับเบอร์เอนะครับเบอร์เอ
โรงเรียนโรงแรมสนามกอล์ฟเอยอะไรเอยทุกอย่างที่อยู่ในเรื่อง
พี่นัทคะฝากลูกหนูด้วยนะคะ รีบขอโทษหาผัวก่อนค่ะอันดับแรกพี่คอป
ก็อยากพูดในเรื่องของการทำงานแล้วกัน
อ่า
อ้าวมามาว่ามา
เพราะว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากพี่ๆนักแสดงแล้วก็พี่ผู้จัดทีมงานพี่ผู้กำกับทุกคนเลยก็ดูแลผมอย่างดีมากๆเลยใช่คือเหมือนเราอยู่กันเหมือนแบบ
ค่ะ
ผูกพันกันอะใช่
อืม
เห็นบอกว่าเรื่องแรกเนี่ยทุกคนก็แบบสนิทกันแล้วแม้ว่าจะแบบมาโคจรมาเจอครั้งแรกก็สนิทกันมากเลย
ใช่ อืม
ใช่
ถูกไหม
พี่เสือนี่แนะนำแต่เรื่องดีๆ
พูดพูดอย่างนี้มีซับแท็กแปลในตัวแปลกๆเหมือนกันแนะนำแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย
แววตา พี่เสือเนี่ยแนะนำแต่เรื่องดีๆผม
เออเห็นบอกว่าพวกคุณเนี่ยสนิทกันมากถึงขนาดที่ว่าไปนอนบ้านไปนอนด้วยกันเลยใช่ไหม
เออ
อันนี้คืออะไรยังไงกิจกรรมอะไรเนี่ยเล่าสิ
ใช่ก็ความจริงก็ไม่ใช่ไม่เชิงว่าเป็นกิจกรรมก็คือพี่พี่นัทผู้จัดของเราอีกเหมือนกัน
เออ ค่ะ
ที่เปิดบ้านให้พวกเราได้เข้าไปเหมือนใช้ชีวิตด้วยกันไปทำความสนิทกันละลายพฤติกรรมกัน
เออ
แล้วบ้านหลังเนี้ย
อะไรเงี้ย ใช่
มีกล้องให้เราได้ดูแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมอ่ะ
มีแต่ไม่ให้ดู
พี่นัทได้ดู ทำไมอ่ะ
มีแต่ไม่ให้ดูเพราะเวลาเขาเอาไว้ดูว่าใครจะทำอะไรแตกหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
เขาของเขาแพง
ใช่แต่ว่าก็คือไปอยู่ด้วยกันเลยเก็บเสื้อผ้าเสื้อผ่อนไปอยู่ด้วยกันเลยใช่ไหมลูก
พี่เสือด้วยป่ะพี่เสือด้วยป่ะพี่เสือก็ไปอ่า
ไปไปไปครับไปหมดเลย
เป็นยังไงบ้างกิจกรรมที่ไปทำที่ไปอยู่บ้านพี่นัทร่วมกันทำอะไรกันบ้าง
อืม
โอ้ก็นอนดูหนังกันอย่างเดียวเลยครับไม่ทำอะไรเลยนอนดูหนังกันอยู่นั่นแหละ
เออ
เป็นการศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับ acting การแสด
อ่าใช่
ใช่ใช่
งเอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหมแต่ว่าคือได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลย
ถูกต้องอ่าต้องบอกเลยนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยที่เราได้เห็นทั้งสี่ท่านเนี่ยคือสี่นักแสดงนำหลักของเรา
อ่า ค่ะ
แต่เรื่องราวของเราและซีรีส์ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ทั้งสี่ท่านนะ
โอ้โห
เรายังมีนักแสดงตัวจี๊ด
เยอะมาก
ตัวจี๊ดอีกหลายท่านเลยรวมไปถึงผู้กำกับด้วย
ถูกต้องค่ะ
เราเชิญพวกเขามาร่วมพูดคุยกับเขาเอ่อกับเรา
ครับกิตรัชกิจนะครับ รับบทเป็นโต้ง
โต้งเชิญค่ะ
สวัสดีครับโฟวิวชยานนท์นะครับ รับบทเป็นวิทย์ครับผม
วีท
สวัสดีครับก้องสลันครับ รับบทเป็นแจ็คครับ
แจ็ค
สวัสดีครับปาล์มปยพัฒน์นะครับ รับบทเป็นแสงจันทร์ครับผม
แสงจันทร์
สวัสดีครับ ผมอาร์ตสุจกาจิตธรรมครับ รับบทเป็นรุ่นพี่หมอเนาะชื่อหมอรูทครับ
อ่าคุณหมอรูท
ฮาน่านะคะรับบทเป็นนางเอกค่ะ
อ่า
คือขอเป็นนางเอก เขาบอกว่าไม่ได้
ค่ะ
ให้เป็นแม่นายเอกแทน
โอเคค่ะเราเหมาะที่เป็นแม่นายเอกค่ะพี่ฮาน่าในเรื่องชื่อมีชื่อไหมคะ
ค่ะ
ชื่อตัวละครมีไหมคะ
ในชื่อชื่ออะไรคะผู้กำกับคะ
ตั้งตั้งเองตั้งเอง
ชื่อนภาครับ
พา
พา
พาไปไหนคะ
พากันยับเลยค่ะ
เป็นรับบทเป็นคุณแม่ของไตเติ้ล่
คุณแม ทั้งสี่เลยมีแสงแสงจันทร์แสงเหนือแสงใต้แสงเทียน
อ๋อ
ลูกดกมากค่ะ พ่อไปไหนไม่รู้วันนี้
ค่ะ
พ่อมัวแต่อยู่สระบุรีใช่ไหมคะ
อ่าคุณพ่อไม่มาคุณพ่อในเรื่องคุณพ่อในเรื่อง
พ่อไม่มา แต่ลูกออกมาหน้าไปพ่อหมดเลย
หล่อทุกคน
ได้หมดเลย
คุณพ่อในเรื่องนี้ใครรับบทเป็นคุณพ่อคะ
พี่เล็กค่ะ
พี่เล็กแต่พี่เล็กไม่มา
พี่เล็กฝันเด่น
พี่เล็กฟันเด่น
ใช่ พี่เล็กฝันเด่นเป็นสามีดิฉันเห็นปะลูกหน้าได้พ่อหมดเลยไม่ได้แม่สักคน
โอ้ แม่เขาจะออกไปทางลูกครึ่งไง
ใครเป็นลูกแม่ยกมือขึ้น เออ ลูกแม่เห็นไหม
นี่ ลูกแม่ทุกคนลูกแม่หมดต่อไปค่ะอ่ะพี่ออมพี่ออม
ค่ะออมสินนะคะ รับบทเป็นหมอดรีมค่ะ
หมอดรีม ต่อไปค่ะคุณ
ค่ะผักไห่ค่ะรับบทเป็นนารา
นารา
นาราค่ะนารา
แอมแปร์สุธาทิพย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ รับบทเป็นนางเอกเหมือนกัน อันนี้เป็น
ทำไมนางเอกเยอะจังเรื่องนี้
แล้วเป็นนางเอกทุกเรื่องเลยไปเรื่องไหนอะเพชรคอนนะเป็นนางเอกหมดอะ
ได้หมด
เออ
เออแต่จริงๆแล้วรับบทเป็น
เออ คุณแม่
แม่ใครอีกล่ะ
ไม่ใช่ เป็นเออเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเติ้ล
อ้าว
อ้าว
เป็นเพื่อนรุ่นพี่
รุ่นพี่เป็นเพื่อนรุ่นพี่
รุ่นพี่
อ่ะเป็นรุ่นพี่ออฟฟิศ
รุ่นพี่ของไตเติ้ล
เ
อ่ะใช่
ของแสงแสงแสงใต้
ออ
ใช่
เออ
ชื่อว่าชื่อว่า
ชื่อว่า โบไหม
พี่โบ
พี่โบ
เออ
เอ อ
แอมแปร์
เออ
เก่ง
แอมแปร์
คะ
พี่นัทมองอยู่
พี่โบค่ะพี่นา
พี่โบอา ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับพีกฤษกรนะครับรับบทเป็นหมอฟินครับ
หมอฟิ
ฟิ น
น
สวัสดีครับต้าภัครพลนะครับ รับบทเป็นหมอดินครับ
หมอด
หมอดิี
น
นเออ
อ่านี่คือนักแสดงแทบจะทั้งเรื่องแล้วไหมหรือก็ยังมีบางท่านที่แบบว่าวันนี้ไม่ได้
ใช่